น้ำไหลออกมาจากท่อ เป็นน้ำแข็งอะค่ะ นะคะ ข้างหน้ากระจกรถ ไป เรากำลังจะไปซื้อน้ำมันกันค่ะ เอาถังไปซื้อน้ำมัน จักรยานปั่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าถนนมันลื่น ต้องเล่นระบบจูงค่ะ <laughs> จูงจักรยาน <laughs> เช้านี้ที่ ยาฮาตะนิชิ เมืองคิตะคิวชูนะคะ จังหวัดฟุกุโอกะ อุ้ย ว้าว ฮะ อาบุไน โคโคอีกว่า <laughs> แต่นี่เขา เกสเกีย <laughs> เดินต้องค่อยๆเดินนะคะนี่ ไม่งั้นระวังลื่น เดี๋ยวลื่นค่ะ ที่นี่น้องไอจังว่าสบายกว่า
おあんた見て。
น้ำไหลออกมาจากท่อ เป็นน้ำแข็งอะค่ะ ความหนาวเย็นของญี่ปุ่น ฤดูกาลของหิมะนะคะ ไป พูดนะพูดนะ ฮาริซังกำลัง <laughs> สนุกไหม <laughs> จักรยาน ปั่นจักรยานไม่ได้ต้องเข็นเอานะคะ ต้องจูง ต้องเข็นจักรยานค่ะ โอ้ทางขึ้นบ้านเขาสวยมากเลยค่ะ <laughs> จ่ายเงินก่อนใช่ไหม จ่ายเงินก่อนใช่ไหม
对ね、
Pay money first นะ
うん。
จ่ายเงินก่อน
对好。
โอ้ ตู้เติมน้ำมันญี่ปุ่นนะคะ หิมะกำลังตกอีกรอบนะคะนี่ โอ้ยมือแดงหมดแล้วค่ะ เย็น
はい。
นี่คือบรรยากาศแถวบ้านที่น้องแอนอยู่นะคะ หลังจากหิมะตกเมื่อคืนนี้ เฮ้ดูบ้านเมืองเขา ช่วงฤดูหนาว ญี่ปุ่นหน้าหนาวนะคะ ปีนี้หิมะจะมาเร็วปกตินะคะ ทุกปีจะมาช่วงเดือนกุมภา นี่มาตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ ทุกปีทางเกาะคิวชูนี้จะไม่ค่อยมีหิมะเยอะนะคะ ปีนี้ตั้งแต่น้องแอนจังมาอยู่เกาะคิวชูได้3ปีเนาะ ปีนี้เป็นปีแรกที่แบบว่าเขาตกลงมา หิมะตกลงมาตอนกลางคืนและตอนเช้ายังเห็นเป็นสีขาว อย่างนี้อยู่นะคะ ดูบ้านญี่ปุ่นนะคะ ชุมชนในหมู่บ้านแถวๆที่น้องแอนอยู่นะคะ ว้าว ที่นี่ ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ เป็นสวนสาธารณะ เป็นสวนเด็กเล่นของเด็กๆ ตรงภูเขาโน่นเห็นไหมคะ พี่ชินยะ ขึ้นไปข้างบน คงจะเยอะอะ หิมะจะเยอะมากนะตรงนั้น ตรงนั้นเป็นจุดชมวิวเมืองคิตะคิชูนะคะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ ตอนนี้อากาศ-3องศาค่ะ ครับ ไม่หนาว
ไม่หนาว
คุณดู จริงๆ ใส่มากี่ชั้น
น้อย
<laughs> 100ชั้น <laughs> พี่แฮร์รี่บอกว่าไม่หนาว แต่ใส่เสื้อผ้ามาแบบ100ชั้นเลย <laughs> ไปไหนต่อ
森
ไปโมริ
森
ไป
リアハ
ไหน
スアハメナ。
ครับ